สวัสดีค่ะ
ครับก็กราบ <laughs> ครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่แซมซายแม่เอาบองโอนมิรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาดู ป่าคนาอีกครับ เพราะว่าเมื่อวานเจอเห็ดละโงกครับ แยกกันเดิน แยกกันเดินกับ <laughs> โอ้ แยกกันเดินกับนางเอกของช่องครับ นี่เขาได้
ได้สอง
สองสองหมู่แล้วครับนี่
สองโมงแล้ว
นี่ครับ แล้วก็มาเจอตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับสี่ไข่ห้าไข่ครับผม ขอเปิดคลิปด้วยละโงกหมูนี้เลยครับผม มาลุ้นกันครับว่าวันนี้เราจะได้เราจะหมานกันหรือเปล่าครับ เราจะได้เยอะกันหรือเปล่าครับ โอ้ยลิ้นพันกันแล้วครับ พูดไม่ถูกครับ โอ้โหไข่สวยๆเลยครับ ยุงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาก็เอายากันยุงมาทากันด้วยครับ ยุงเยอะมากเลยครับ หน้าฝนนะเนาะ ซอยหนึ่งใกล้หนองน้ำเลยครับผม ไม่ได้ไปไหนไกลครับวันนี้ ไม่ใช่ไม่ได้ไปไหนไกล ยังไปไม่ได้ไกลครับไปตรงนี้ก่อน อืมเอาได้ไหมนี่ ผึ้งแดงซีครับ น่าจะเน่าแล้วครับ บานแล้วโดนฝนด้วยครับ
อันนี้ได้อันนี้ได้ ดูหมดก่อน
นู่นทางนู้นด้วย ได้บ้างไม่ได้บ้างครับ แดงซี
ได้นี่นี่เราเอา เนี่ยค่ะ
บรรยากาศป่าคนาวันนี้นะครับ คนเริ่มเยอะแล้วครับ
อ๋อ แล้วไม่ใช่
เริ่มมีคนมาหาเยอะแล้วครับแล้วตรงนั้นมีขายเห็ดตับเต่าด้วยครับ
ให้เท่าไดล่ะ
นี่ครับขายครับ
ให้สองร้อย เออ ไม่ที่จะบอกเขา
อันอันตับเต่านั้นถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละร้อยจ้า
ถุงละร้อยโอ้โหเยอะแยะเลยครับ
ในสองร้อยเยอะแยะเหมือนกัน
อันรวมทั้งสองร้อย
อันนี้สองร้อยครับนี่โห
ใช่เอาโลด
ตะกร้าหนึ่งเลยครับ
ใช่ทั้งหมดนั่นแหละ
นี่ครับทางนี้ เห็ดผึ้งตับเต่าครับ เห็ดผึ้งอะไรครับเนี่ย
นี่
โอ้ไอ้ผึ้งนี้ใช่แล้ว
ผึ้งหวานใช่ไหมที่เขา
เออผึ้งอะไรไม่รู้นี่อันนี้ผึ้งทามครับ โอ้ผึ้งทามขึ้นดอกเดียวครับ อันนี้ผึ้งอะไรเนาะอันนี้ก็ผึ้งทามครับ โอ้เห็ดผึ้งทามขึ้นครับตรงนี้ อ่ะจีต่อ โอ้
โอ้อันนี้หัวหลุด
แมงกินหัวหลุด
แมงกินหัวหลุดแล้วจ้านี่
<laughs> มีการเสียบไว้คืน <laughs> การเสียบไว้คืนครับ <laughs> ดอกสวยๆครับตรงนี้
ทำไม
น่าจะได้เยอะๆนะครับแบบนี้
นี่
สามดอกครับ
โอ้หัวหลุดหัวหลุด
เห็ดโคนตรงนี้ครับสองดอกครับ กำลังงามๆเลยครับแต่ขึ้นไม่เยอะครับ ดอกสวยๆเลยครับ เห็ดโคนครับฝั่งนี้ยังมีขึ้นใหม่ครับ แต่ขึ้นไม่เยอะครับโพนละสองสามดอกครับ ตรงนี้อีกสองดอกครับผม
อืมเอาภาพงามๆก่อน เอาเลยเด้อ
ตรงนี้อีกสองดอกครับผม อุ๊ยดอกกำลังสวยเลยครับ
อืม
ได้รวมครบครบตาม
เห็ดตับเต่าครับตรงนี้สองดอกครับ
เมืองไทย
บานแล้วครับแต่ยังแข็งๆอยู่ครับ โอ้สามดอกเลยครับ
สามดอกเลย
นี่ยังแข็งอยู่ครับ ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับ นี่ ตรงนี้อีกดอกครับ บานแล้วครับแต่ยังแข็งอยู่ครับ ตรงนี้ครับหลงกันกับใบไม้เลยครับ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับ ตรงนี้อีกดอกครับดูความมองยากของเขาครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับดอกสวยๆเลยครับ ได้เลย
นี่ นี่ใหญ่ๆ
เจอเลยครับ
เหรอนะ
เก็บเลยเก็บเลยอือเดือดเดือนะฮะ
เหมือนคนเก็บ
อือเดือดเดืออย่างกับคนเก็บนะฮะ
เหรอนะคะ
นี่ครับเจอเหมือนกันครับใกล้ๆกันตรงนี้ครับ
ทำไมผม
สวยๆเลยครับ หลังจากขี่รถหาละโงกทั่วป่าแล้วครับ เจอตอนเข้าครับหมู่สองหมู่ครับ ประมาณเจ็ดแปดดอกครับ แล้วก็ขี่ทั่วป่าก็ไม่เห็นอีกเลยครับก็เลยพากันมา หาเห็ดตับเต่าตรงนี้ครับ ไม่เยอะครับตรงนี้แต่พอเหลือบ้างครับ ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับ อุ้ยสวยๆเลยครับ ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับสวยๆเลยครับ พอได้อยู่ครับตรงนี้พอได้แกงอยู่ครับ
พอได้แกงค่ะเยอะแยะเลย พอได้แกง
นู่นทางนู้นเจอแล้วครับ
เจอสามดอก
โอ้ผมเดินข้ามมาครับเขาเขาเก็บเอาแล้วครับ ไม่เป็นไรครับไม่เจอตรงนี้ดอกหนึ่งครับ นี่ครับโอ้สองดอกเลยครับ
มัน
นี่ครับดอกใหญ่ๆเลยครับ
มันมากเลย
นี่ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับผม
ผม เจอไหมผม
นี่ครับดอกสวยๆเลยครับ ดอกใหญ่ด้วยครับ โอ้นี่ตรงนี้ครับติดกันเลยครับ โอ้พอได้แกงอยู่ครับตรงนี้ เป็นที่ส่วนตัวครับไม่ค่อยมีคนลงครับเพราะว่ามันไม่เยอะครับ <laughs> มันน้อยแต่พอ มาเก็บได้อยู่ครับตรงนี้ นี่ตรงนี้อีกอันครับผม
โนไอ้ใครอีกอันอีกอัน อาจจะอีกหนึ่งดอก
เดินไปเดินมาก็เจอแต่ตรงนี้ครับ โอ้เป็นแถวเลยครับ เป็นแถวเลยครับใกล้ๆกันตรงนี้ครับเก็บเลยเก็บเลย
น้องเมียเต้
อืม อืม
มือมาอีกพงยิงเดินผ่านหมู
แม่
อืม
เกิดวิงิต
โอ้ยแล้วนะวะเก็บได้
หนูหนูแม่ยาเคยมองเลย
หน่วยมันมองไม่เห็นไง ตั้งแต่ยังตั้งเอก
โอ้ทางนู้นด้วยครับ
ฟันนี่บอกเคยแตะแต่ไอ้กระลอง
อ่ะแบดแบดเต้า นี่ครับแย่งกันเก็บสนุกสนานนะครับตรงนี้
นี่
โอ้โหคนนั้นเต็มมือเลยครับ
อุ้ยสวย
พอได้แกงอยู่ครับตรงนี้ ไม่เจอละโงกก็เอาตับเต่านี่ครับวันนี้
วิงิตละวิงิตในมือ
โอ้
เดี๋ยวนะ
นู่นยานู่นนู่น โอ้เยอะนะเยอะนะ
เจรัว บอม
เยอะนะเยอะนะมาถึงหมดแล้ว
นี่ นี่
ไหน
เก็บไม่ทันแล้ว ขายไม่ทันแล้ว
นี่นี่นี่ <laughs> เก็บกองเก็บกอง
เก็บไม่ทัน
นี่ครับคนนี้มาทีหลังก็เห็นตรงนี้แหละครับ เห็นที่เดิมที่เราเดินข้ามไปข้ามมาเนี่ย
เราเอาไปอันไหน
นี่ครับทีมงาน โอ้แข็งอยู่ครับ
ไม่ต้อง ต้องใจเย็นๆมาก
บานแล้วแต่แข็ง เดินไปเดินมาก็เจอที่เดิมเนี่ยครับมันเหมือนใบไม้ครับ
เจอเดินเคลื่อนตรา
ตรงนี้บานนะครับ แต่ยังใช้ได้อยู่ครับ ตรงนี้เป็นที่ที่มันขึ้นไม่ค่อยเยอะครับขึ้นห่างๆครับคนเขาก็เลยมองข้ามครับ โอ้ดอกขนาดนี้ก็มีครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับเดินไปเดินมาก็มาเจอที่เดิมตรงนี้ครับ ดูครับดูความมองยากครับ นี่ครับ <laughs> ดอกสวยๆเลยครับ กำลังสวยๆแล้วครับ
อ่ะนี่
นี่ดอกใหญ่ๆสวยๆนะครับ ตรงนี้
สวยๆค่ะ ยังแข็งอยู่นะจ๊ะยังแข็งอยู่นะจ๊ะ
ตรงนั้นอีกดอกหนึ่งครับ ในอีกดอกเก็บแล้วบ่
เก็บแล้วนี่ไง
อ๋อ
สองดอก
ตรงนี้อีกดอกครับ ดอกกำลังสวยๆนะครับ
แห้ว
อีกดอกหนึ่งครับผม
อืม
ที่ที่คนมองข้ามครับ
อืม
นี่ครับ เดินข้ามไปข้ามมาครับ ข้ามไปข้ามมาก็ได้ทุกคนครับผม คนนั้นเห็นคนนี้ไม่เห็นครับ ตับเต่าดงน้อยๆตรงนี้ครับ พอได้แกงอยู่ครับ ดูอันนี้นิ่มแล้วครับ ดูความมองยากครับ
เขาบ้างไงบางเดินแตรบางไปแตร
สามดอกตรงนี้ครับ มองเกือบไม่เห็นครับ นี่ครับ
โอ้นี่บางจะเอิญเคยนั่น
ยังแข็งอยู่ครับ
นี่บางไปแตร
โอ้ยตรงนี้ครับเกือบเต็มตาอยู่ด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับของทีมงานครับผม ได้คนละแกงใหญ่ๆอยู่ด้วยครับ เห็ดตับเต่าครับ สรุปยอดได้ยอดหมานของเราวันนี้นะครับ เห็ดละโงกได้แค่นี้ครับ ใต้โซนข้างล่างครับ โซน หนองน้ำแถวนั้นนะครับ นี่ครับเห็ดตับเต่าได้เกือบตาอยู่เด้อเกือบเต็มตะกร้าครับ อันนี้เห็ด
มันปันយើងមកឯណា
ผึ้งรวมครับผม
អញនោះយាយអុយផងទេបានច្រើន
ครับขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์นะครับ
ที่นุ่มกะที่นุ่มแต่
ทุกการรับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ โอ้กลับหมดแล้วครับตรงนี้
ตลาดนัดเลิกตลาดนัดหมดแล้ว
<laughs> พวกผมออกมาสี่โมงนะครับผม ออกมาบ่ายสี่แล้วครับ กลับกันหมดแล้วครับ